ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Krufa Channel
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ Krufa จะพาเด็กๆ มาฝึกอ่านบัญชีคำพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ชุดที่สี่กันนะคะ มาลุยกันเลยค่ะ แข็ง แข็งขัน แข่งขัน แข็งแรง ขโมง ไขว่ห้าง คงคา คน ค้นคว้า คนโซ คนพาล คัน ครอบครัว ครั้ง คร่า คราว คร่ำคร่า คริสต์ศักราช คลอแคล คล่องแคล่ว คล้องจอง คลอด คลาไคล คลาดแคล้ว คล้าย คลุม ควร ความ ความสุข ควายขวิด ค็อกเทล ค้อน คอมพิวเตอร์ คอย คะมำ คะยั้นคะยอ คัด คาคบ ข้าง คางคก คางคกขึ้นวอ คาดคะเน คำประพันธ์ เยี่ยมไปเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ